ถ้าคุณรักษาโรคกรดไหลย,ย้อนแล้วไม่ดีขึ้นหรือเป็นเป็นหายหายมาโดยตลอดโรคกรดไหลย,ย้อนสามารถรักษาให้หายขาดได้คุณประโยชน์ของมันคือไอตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของออรักษาโรคกรดไหลย,ย้อนแล้วโรคกระเพา<อ>ะยาตัวนี้นะครับเราเราทำเป็นกมิ้นชันได้อยู่รูปของไมเซล ซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะมันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อปลดอาการมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของขในไป็นที่ต้นตอเลยต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะผลรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทําให้อาการอักเสบลดลงเพราะการอักเสบลดลงการหลังไส้ตรคขายก็ลดลงนะครับแล้วทาให้กดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุอันนี้มีออยด้วยเรียบร้อยนะครับนี้ได้หมดแล้วครับอันนี้คือมีวางขายแล้วครับผม เคร่อมาแม็กซ์นอกจากนั้นที่ผมจะทําเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังําทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการตับการพกพาไปไหนแต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันอันนี้แคที่เราเรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะดุดไปทันทีเลยอันนี้พิสูจน์ไปเยอะมากเลยครับมีปัญหาเรื่องของปวดไหลย้อนค่ะตอนที่เป็นครั้งนั้นคือว่ามันท้องมันพองออกมาค่ะเหมือนคนตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ ถังจากนั้นเสร็จปุ๊บก,ก็หายใจไม่ออกติดตรงนี้แล้วก็เอาเพื่อนมานั่งทับเรียกเพื่อนสองคนสามพอเขานั่งเสร็จปุ๊บเราหายใจออกเป็นครั้งแรกเหมือนว่าเราเราไม่ตายแล้วตอนนั้นเราคิดว่าเราตายแล้วค่ะแต่ทีนี้พอกมันแปบ๊แปบๆลงได้ตัดสินใจไปหาหมอค่ะหมอก็ให้ยามาทานอยู่ประมาณห้าหปีที่หนักๆที่หมอรักษาค่ะแต่ว่าทานยามันก็เยอะมากกินแล้วเราก็ม่วงทํางานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ไม่เป็นเวลาทานข้าวไม่เป็นเวลาแล้วก็เจอการกซับซ้อนอยู่ตลอดเวลาแต่ก็หาสาเหตุไม่ได้แต่รู้ว่าแต่ตัวเองเป็นกดไลย้อนกดไลย้อนอยู่อย่างนั้นค่ะถ้ากดไลย้อนกินตัวนี้ไปเขาบอกนั้นก็เลยตัดสินใจกินจับเวลาดูตัวเองประมาณ17เจนาทีค่ะท้องตัวเองมันจะหายหายหายไปมันปกติทุกอย่างแล้วทีนี้เราหายใจออกแบบกว้างทั้งที่สิบปีนี้เราไม่เคยหายใจได้อย่างนี้เลยมันเป็นครั้งแรกที่ว่า มันเหมือนอะไรเราหายเหมือนจะตับไตใส่พุงเราหายไปในหมดมันมีแต่ว่างๆให้เราหายใจเป็นลมออกมาออกมาอย่างนี้ค่ะสิบกว่าปีนี้ไม่เคยไม่เคยมีอะไรปฏิหารเหมือนวันนี้ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็ยังสงสัยอยู่มันมันยาอะไรกันแน่ที่ว่าทําให้เราหายใจได้ดีขนาดนี้อ่ะก็อยากจะขอบคุณนักเตอร์นัสโพลโพวิจิตอะค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีท่านในวันนี้ก็คือว่าชีวิตเราก็ฝันลมๆเล้ยๆไม่รู้ว่าจะอยู่ได้แค่ไหนค่ะเพราะเรา ทุกทรมานมาก่อนแล้วก็อยากให้คนอื่นพ้นทุกทรมานที่ว่าเจ็บปวดเรื่องพวกกดไลย้อน,นะคะ่ะอยากให้เขาได้ทานอยากให้เขาได้หายเหมือนเราตอนนี้มันยังมีชีวิตไปอีกนานมีความสดชื่นมีความบอกบอกไม่ถูกค่ะมันเยอะค่ะสิ่งที่เราได้รับจากตรงนี้ที่ว่าชีวิตใหม่เรากลับมาดิฉันโงสะพรอ,อายุ72ปีค่ะดิฉันมีอาการคือเป็นกดไหลย้อนนะคะคือเดิมเนี่ย ก็แบบท้องตะอืนนะฮะอาหารไม่ค่อยย่อยแล้วก็มีอาการที่มันจะขึ้นมาจุนะที่หน้าอกแสบแสบร้อนๆแล้วก็ขึ้นมาทีหายใจก็ลําบากมากนะมันก็จะแบบขัดๆนะคะแล้วก็มีอาการอย่างนี้มา,นมาเป็นมาเป็นหายมาหลายปีแล้วก็ทานยาก็แป๊บหนึ่งลดกดบ้างอะไรบ้างหายไปเลยก็ชั่วทานี๋ยวก็เป็นอีกเป็นอยู่อย่างนี้ค่ะจนกระทั่งได้ไปเปิด u t u ู e นะคะแล้วก็ได้เห็นแล้วก็โฆษณาเกี่ยวกับเรื่อง พมินชันนะคะเคยอกดไหลย,ย้อนก็เลยไปดูแล้วก็ลองซื้อมาใช้รับประทานดูนะคะก็ได้ทั้งสองอย่างเขาแนะนําให้ทานสองอย่างคืออย่างน้ำก็อย่างเม็ดอย่างน้ำแพทก็คือเทอร์มาแม็กตัวนี้นะคะให้ทานแก้าการเขียบพร,รันวันละขวดดิฉันก็ทานทุกวัน ก่อนนอนวันละหนึ่งขวดนะคะแต่ถ้ามีอาการที่เกิดเป็นขึ้นมาจุกแน่นนะคะแสบหน้าอกขึ้นมาก็ทาเนเลยแค่20่นาทีถึงครึ่งชั่วโมงท่านเองก็อาการก็จะหายทันทีเลยแล้วก็อย่างเม็ดก็คือทานอย่างต่อเนื่องเช้าวกางวันเย็นก่อนนอนวันละทานละ2เม็ดก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงแ้รู้สึกว่าอาการดีต่งางๆดีขึ้นมากจากที่เคยเป็นก็ไม่ทรมานแล้วนะคะตอนนี้ก็หายใจคล่อง อาการกดไหลยอ่อหรืออาการปวดเสียดแสบหน้าอกก็ไม่เป็นนะคะนะคะก็ขอแนะนำทห้เพื่อนพี่น้องทั้งหลายนะคะที่ได้ฟังลิปนีแล้วก็ลองใช้ดูนะคะต้องขอบคุณทักเพิลทอนโควิจิตที่เป็นผู้คิดค้นงานวิจัยตัวนี้ค่มิชันซึ่งสารสก,กัดตัวนี้ก็เป็นสารสก,กัดที่ได้รับรางวัลเหรียญทองนะคะทั่วโลกมาแล้วสิบต่อประเทศดิฉันก็เชื่อมั่นในสินค้าแห่งเพราะว่าได้จากตัวเองนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ชมรายการของเราวันนี้และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะรกรดไหลย,ย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาแล้วได้รับรางวัลน,นะครับ